สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปอัปเดตลุคใหม่ของน้องเกล เอบิเกลค่ะ ผมยาวแล้วแป้นแล่นน่ารักดีต่อใจมากค่ะ ยืนหนึ่งซุปตาฟันน้ำนมค่ะ ยาใจรายวันของพี่ๆแฟนคลับทั่วฟ้าเมืองไทยสำหรับน้องเกลลูกสาวคนเดียวแห่งบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ของนักธุรกิจหนุ่มน็อต วิศรุตและคุณแม่ซุปตาชมพู่อารยาค่ะ โดยล่าสุดค่ะน้องเกลได้อัปเดตลุคใหม่ ถักผมเปียสองข้าง สวยเก๋ very good ซึ่งเป็นฝีมือช่างผมส่วนตัวของหม่ามี้ชมพู่ค่ะ สาวน้อยดูแฮปปี้มาก แป้นแล่น ชวนฟัดสุดๆ พร้อมปิดท้ายด้วยรอยยิ้มธุรกิจที่ใครก็ต่างรักต่างหลงจนถอนตัวไม่ได้ค่ะ สำหรับเบลมานัญญาเป็นสมาชิกคนที่2ของวงเกอรี่เบอรี่ที่กำลังจะกลายเป็นคุณแม่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วค่ะ หลังจากพยายามมี baby กับสามีตลอด ส่วนจะเป็นลูกสาวหรือลูกชายนั้นก็คงไปรอลุ้นกันอีกทีค่ะ ขณะที่ล่าสุดเพื่อนซีอย่างกิฟซี่เกอรี่เบอรี่ก็ได้แชร์ภาพอวดท้องโตเทียบกับสาวเบลพร้อมแคปชั่นว่าปูกาดปูกาด งานนี้ทำเอาหลายๆคนตกใจค่ะ นึกว่าจะมีหลานเพิ่มอีกคนเข้ามาแสดงความยินดีไม่น้อยเลยทีเดียว งานนี้อดแซวไม่ได้ เอ็นดูคนท้องไม่มีลูกทำถึงมากแม่ อีกคอมเมนต์บอกว่าอิ่มเต็มที่ค่ะคุณแม่อยากท้องบ้างไม่ท้องสักทีคุณแม่ตัวจริงกิฟซี่ไฟเบอร์ต้องเข้าแล้วแหละ